ยอดขายวันนี้นะคะ เราปิดกันไปที่ ยี่สิบสี่ล้านสอง
ทุกคนเห็นพ้องต้องกันเงินไม่ได้อยู่ในอากาศแต่เงินกำลังอยู่บ้านเจนนี่
สามหมื่นห้าพันออเดอร์ สิบล้านบาท
งานนี้เราจึงได้เห็นเหล่าดาราครึ่งวงการพากันแห่ไปบ้านเจนนี่รัวๆ
วันนี้มีพี่ไม้พี่ปุ๊กลุกพี่กระแตมีบอสณวัฒน์ค่ะ แล้วก็มีพี่หนุ่มกรรชัย
เดี๋ยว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 
เป็นภาพอะไรใหม่ๆสุดแต่ที่น่าทึ่งกว่าก็คงจะเป็นดาราใหญ่แต่ตัวยังจิ๋วสามคนนี้ที่มารวมกันก็เสิร์ฟความน่ารักจนป้าป้ามาดูไลฟ์ปาไปห้าแสนกว่าคนบอกเลยแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วนาทีนี้นี่มันเทศกาลบ้านเจนนี่ชัดๆเรียกได้ว่าเป็นการสร้างประวัติการขายเลยก็ว่าได้ที่แบรนด์ดังพันกว่าแบรนด์เข้ามาให้เจนนี่ขายแต่เธอก็เต็มที่มากจนยอดถล่มทลายนอกจากความเก่งของเจนนี่แล้วอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชมก็คงจะเป็นยิวที่ชาวเน็ตหลุดโฟกัสไปช็อตที่ยิวป้อนข้าวเธอบอกเลยเจนนี่นางสู้มากก็จริงแต่เวลาเหนื่อยก็มีสามีอยู่ข้างๆตลอดนี่แหละการได้คู่ชีวิตดีเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งของเธอเลย
เธอเก่งกว่าใครทั้งนั้น เธอฝ่าฟันเรื่องอะไร
และถ้าใครติดตามเจนนี่สองวันมานี้ก็จะได้เห็นความน่ารักความจริงใจของเธอที่สื่อออกมาอย่างตอนไลฟ์กับแม่แพทก็ฮามากแฟนๆลั่นใครเอาสองคนนี้มาเจอกันหัวจะปวด
ป้าแพทอยากอุ้มยูทีนึงเผื่อป้าแพทจะมีลูกสาวอีกคนนึง
เขาจะให้เฉพาะดาราอุ้มค่ะ
เว้ยแล้วกูไม่ใช่ด้วยกู
เป็นการรีวิวลำโพงที่จริงใจเพราะคนขายม่วนจอยสุดอะไรสุดแต่กลับต้องมาสะดุดเพราะไม่ได้สมัคร YouTube Premium นี่แหละค่ะแต่ขำกว่าก็คงเป็นตอนขายสินค้าให้พี่ฉัตรนี่แหละเจนนี่ทำถึงทำยอด mass จนพี่ฉัตรได้ไปสองล้านพี่ฉัตรก็ถึงกับว้าวบอกจะเอาพวงมาลัยมาไหว้เจนนี่กันเลยทีเดียวลั่นหนูอยากทำอะไรทำเลยเจนนี่
จริงค่ะ
Oh my god พี่จะซื้อพวงมาลัยไปไหว้หนูจ้ะ
ทำเอาชาวเน็ตแซวช็อตนี้ฮามาก oh my god อย่างเดียวเลยพี่ฉัตรไม่เลือกอะไรเลยและถ้าถามว่าเจนนี่ mass ขนาดไหนก็ชนิดที่ว่าแม่ฮาน่าเขามาหาถึงที่เลยงานนี้เราจึงได้เห็นตัวแม่เขาขายของด้วยกันก็น่ารักมากเลยล่ะค่ะหรือจะเป็นช็อตกระแตจ้างเจนนี่ขายลิปดูโอแต่ลืมบอกว่ามันเช็ดไม่ออกซึ่งมัน real มากทำเอายอดขายกระแตพุ่งกระฉูดเพราะความรีวิวแบบจริงใจของเจนนี่นี่แหละว่าไปก็เอ็นดูชีนะคะยิ่งดูเจนนี่ก็ยิ่งต้องบอกเลยว่าเจนนี่คือสร้างมิติใหม่แห่งการไลฟ์สดฉีกกฎของการขายทั้งหมดทั้งบอกราคารับงานแบบไม่หมกเม็ดรับงานจากลูกค้าดีลกันสดๆบอกและแบ่งผลประโยชน์กันตรงนั้นชาวบ้านร้านตลาดรับรู้ทั่วกันเธอมันสุดยอดนักขายอย่างแท้ทรูที่สำคัญลูกๆก็น่ารักสามีก็หล่อและแสนดีสุดๆจนทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่ายิวนี่แหละที่ทำให้เจนนี่ตาสว่างและทำให้เธอพ้นจากความ toxic ของคนเป็นแม่ออกมาได้ บอกได้เลยว่าติดตามบ้านนี้มาตั้งแต่เจนนี่เธอมีปัญหาแรกๆ ยันปัจจุบันเธอแข็งแกร่งมาตลอดจริงๆ และเชื่อว่าเธอจะผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปได้อย่างสวยงามเช่นกันค่ะ